สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับ เจ้าชายครับ วันนี้นะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับ คลิป ก่อนนะครับ คือว่า ผมนั้นได้ทำคลิปไปว่าสอนแฮกดาเมจนะครับระบาดนะครับ เกมจะล่ม หรือเปล่านะครับ เกมจะล่มจริงหรือไม่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เกมไม่ล่ม ถ้าคนใช้เยอะๆนะครับ GM เขา จะแบนเองนะครับ ก็ อย่างที่คิดเลยนะครับ GM ก็มี การเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 11 นะครับ ก็หลังจากอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีข่าวมามากมายนะครับ ผมก็ไปบันทึกข่าวมานะครับ นี่ครับ มาดูโพสต์แรกกันเลยครับ นี่คือกลุ่มอิลูน่านะครับ ฟินฟินนะครับ ได้ ออกมาโพสต์นะครับ ว่าโปร damage นะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าใครใช้นะครับจะเป็นนี้เลยนะครับ แล้วก็แบบ ก็คือถ้าใช้แล้วจะโดนแบนปุ๊บเลยนะครับ ครับ ก็เขียนโค้ดเสร็จโดนแบนทันทีครับ ไม่มีโอกาสได้ใช้แน่นอน ก็ถือว่าดีนะครับ GM แบนไปแล้วครับ ก็โพสต์ที่2นะครับ มีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ตอนนี้โบ damage ใช้แล้วจะโดนแบนทันทีนะครับ ครับ ถ้าใครใช้โปร damage นะครับ จะโดนแบนทันทีนะครับ ก็ นี่ครับ นี่คือ โพสต์ชี้แจง นะครับ ในกลุ่ม Iruna ออนไลน์เซิร์ฟไทยนะครับ ก็ มีคนมาชี้แจงว่านะครับ ชี้แจงเรื่องโปรนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้คือเป็นการบ่นซะมากกว่านะครับ เหตุผลที่ซามูไรกับนักฆ่าโปรอะไรไม่ได้เลย เพราะ พี่ จีได้ทำพี่จีน่าจะเป็น GM นะครับ ได้ทำการแบนโค้ดของนักฆ่าและซามูไรกับนักฆ่าโปรได้แค่ hack speed เท่านั้น ส่วนสายอื่นที่ไม่ใช่นักฆ่ากับซามูไรยังโปรได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เขาว่าเป็นความคิดของเขานะครับ ก็ถ้าความคิดของเขาเป็นจริงนะครับ อย่างที่เขาพูดนะครับ น่าจะแบบว่า ซามูไรกับนักฆ่านะครับ โป อย่างอื่นไม่ได้นะครับ เช่นลด delay นะครับ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง นะครับ ส่วนอาชีพอื่นก็ทำได้เหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณช่อง YouTube 2 ช่องนะครับ ที่ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ GM แบนโปรดาเมจนะครับ ก็ไปดูกันเลยทั้ง2ช่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่องนี้ครับ พี่นิวนะครับ เห็นเขาเรียกกันนี้ ก็ช่องนี้ครับ ทำไมถึงขอบคุณเขาแล้วเหรอครับ ก็คือ เมื่อวานครับเขาลงหรือเมื่อก่อนเนี่ย เขาลง สอนแฮกดาเมจครับ จุดประสงค์เขาไม่ได้เรียกยอด sub หรือยอดไลค์หรือว่ายอดวิวนะครับ จุดประสงค์เขาก็คือ อยากให้ทุกคนทำเป็นนะครับ แล้วก็เท่าเทียมครับ เมื่อทุกคนทำเป็นทุกคนนะครับ มันจะระบาดครับ แล้ว GM เขาจะ จับได้ครับ ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการ ที่ GM แบนในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผม ก็ ซึ่งพี่เขาก็ได้ออกมาทำคลิปนะครับ ปิดตำนานแฮกดาเมจนะครับผม ก็ในใต้คลิปเขาก็บอกว่าในที่สุดนะครับ GM ก็ทำงานนะครับ ซึ่ง พี่เขาจะหาโปรต่อไปนะครับ เพราะพี่เขาเป็นสาย dark นั่นเองครับ และ จะซุ่มแน่นอนครับ ไม่เอามาโชว์เด็ดขาดครับ ก็คือ พี่เขา พยายามให้ GM ได้เห็นคลิปสอน damage ของเขาครับ แล้วก็แบนนะครับ คนที่ใช้โปร damage ครับ แต่ว่าพี่เขา ก็เป็นสายแฮกเกอร์หรือว่าสาย dark นะครับ ก็ เลิกไม่ได้แล้วครับ ก็พี่เขาก็จะหาโปรต่อไปครับ เป็นโปรอื่นๆแต่พี่เขาจะไม่มาโชว์เหมือนโปร damage นะครับ ก็ ถ้าไม่อันตรายนะครับ หรือว่าไม่กระทบ กับเกมนะครับ พี่เขาจะ เอามาเผยแพร่นะครับ ถึงจะมาเผยแพร่เอามา ให้เล่นกันนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับผม ส่วนช่องที่2นะครับ นี่ครับ ช่องที่2นะครับ ที่มีจุดประสงค์ก็คือ อยากให้ GM เห็นและแบนคนที่โปร damage นะครับผม ก็สำหรับช่องอื่นผมไม่รู้นะ แต่2ช่องนี้ผมคิดว่างี้นะครับผม ก็ มี คนพี่เขาเยอะเลยบอกว่าฮะ โอ้โหแค่สอนในเกม 20M 50M ก็จะระบาดแย่อยู่แล้วเอามาสอนใน YouTube เนี่ยไม่ระบาดแล้วคน คือเขาไม่รู้ไงครับ ก็ พี่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำกำไรหรือว่าอะไรนะครับ ก็ เขาแค่อยากให้ GM ได้เห็นนะครับ ก็แบนไปครับ ครับผม นี่นะครับ ก็ พูดถึงเรื่องการโดนแบนไปนะครับ ก็ มาพูดถึงเรื่องคลิปที่ผมลงไป วันก่อนๆหรือวันก่อนนะครับผม ก็อย่างที่รู้ครับผมลงคลิปไป เพื่อสอบถามนะครับว่า แฮกดาเมจเนี่ย ถ้ามีคนสอนเยอะแล้วมันจะระบาด พอระบาดแล้วมันจะมีผลกระทบกับเกมหรือเปล่านะครับ ก็ได้มีคน มาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้อะไรกันนะครับ ก็มาคอมเมนต์นี่ครับผม คือ ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือผมในคลิปผมไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟจะล่มนะครับ แต่ผมแค่ บอกว่า เซิร์ฟจะล่มหรือเปล่า ก็คือ ในชื่อคลิปผมตั้งชื่อว่าสอน แฮกดาเมจ iruna Online Thailand นะครับ ระบาดเกมจะล่มจริงหรอ นะครับ ผมไม่ได้ชี้แจงว่าเกมจะล่มนะครับ ผมก็แค่บอกว่า มันจะล่มจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ปรับความเข้าใจใหม่ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ หรือ ใครจะแชร์ต่อบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าอย่าโปร damage อย่า แฮก damage นะครับ เดี๋ยวโดนแบนครับ ก็ ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ